สวัสดีครับวันนี้กับ LINE Rangers เวลาสุ่มผมจะพูดมากไปหน่อย ทำให้อะไรอะเวลาเล็งแล้วมัน โอกาส สำเร็จมันน้อย คราวนี้ก็เลยจะพูดให้น้อยหน่อย อาจจะไม่สอนไม่แนะนำอะไรละ ก็ไปดูคลิปเก่าๆเอา1 2 3 4เปลี่ยนทีมกดโล่ส่งเพื่อน เห็นว่าวันนี้เมื่อคืนเห็นคนก็ได้ดีๆกันเยอะเลย แสดงว่าเขาอาจจะใจดี ก็เลยจะเน้นๆกับเวลาสุ่ม แต่หลุดมาเยอะจังเลยแปลก ก็ดีครับมาล่อตัวหิมะให้ตายเกลี้ยงก่อน แต่ค่อยพัดกลับไปทีเดียวก็ได้ อ้าวกดไม่ไปเหรอ แต่แนวหน้าเราพยายามจะให้ขาดตอนนะ ขาดตอนนี้เรื่องใหญ่เลยล่ะ แต่แผงหลังเขาอยู่เยอะจังเลยเว้ย เอาไม่ลง ต้องพัดแล้วล่ะครับเดี๋ยวจะยืด โอ้ยกระตุกแหลกเลย บุกเข้าไปแล้วแนวหน้ามีไหม แนวหน้าวิ่งเร็วหน่อย แช่ปีกหน่อยโอเคได้อีก3วิ โอเคครับน่าจะชนะแล้ว โอ้โหรอบนี้เกือบตาย กระตุก AraiWah ปิดโปรแกรมหมดแล้วนะ ไม่ได้ก็ช่างแล้วครับ แต่เมื่อคืนก็ได้สร้าง6ดาวมาตัวหนึ่ง แล้วก็กบแดง5ดาวมาอีกตัวหนึ่ง ก็ถือว่าเยอะแล้วล่ะ แต่ได้แล้วก็อยากได้อีก เยอะเลย โอเค speed พอได้อยู่ เราตีป้อม2ก่อนเขาได้ตีผลึก ทีนี้ได้ตีผลึกแข่งกันแล้ว แข่งกันแป๊บนึงแล้วก็พัดกลับไป โอเคครับเข้าตามสูตรแหละ แล้วก็แช่ ถอยจอมาเมเทโอ กระตุกจังวะเนี่ย แล้วก็ ยิงซาลี่ โอเคครับเรียบร้อย สเต็ปเดิมๆ เนี่ยโคนที่พุ่มพวงจะยืนข้างหน้าหน่อย ถ้ามันโจมตีกลับมาอาจจะล่วงนะ สุ่มกัน อ๋อ ก็เท่านั้น โอเคครับ เวลาสุ่มผมก็จะไม่แนะนำแล้ว โชว์อย่างเดียว ก็พูดไปหมดแล้วล่ะ เลเวลจะอัพไหม โหอื้อจังเลย Endless Golden Desert 2 3 4 ถอยจอก 5 6 เปลี่ยนทีมกดโล่ส่งเพื่อน แช่ไป จะได้เร็วๆหน่อยครับ เดี๋ยวต้องไปส่งคุกกี้รันอีก เขาก็ได้ดับมันช้าเหมือนกัน โอกาส2เท่า ก็ไม่รู้ว่าอยากได้อะไรนะ แค่อยากสุ่มเฉยๆโอ้โห เอาไม่ล่วงเว้ย สลี่เลยดิ ปี๊ด เหนียวจังเลยเว้ย เรียบร้อยแล้วที กว่าจะล่วง สมกัน ใจร้ายว่ะ ว้า โอเคได้อยู่ได้อยู่ บอสมันมาแล้ว โอ้ เอาจนได้เว้ย ยอดเยี่ยมครับ ก็พยายามเล็งกบแดงนะที่จริงอะ แต่ตานี้ต้องเล็งดาวครับ มันวิ่งจนตาลายเลย ก็ถือว่าสำเร็จอยู่ เล็งดาวน่าจะง่ายกว่า คงต้องเล็งตรงดาวแหละ ก็อย่างที่ว่ากันนะมัน มองไม่ทันจริงๆ แล้วพอ ยิ่งนานๆมันตาลาย เล็งดาวถ้าดาวมันมาติดๆกันก็น่าจะพอได้อยู่ โอ้ นี่แหละครับ ถ้ามองผ่านๆมันก็เหมือนดาวมาติดๆกันอะ แต่บางทีก็มีอย่างอื่นแทรกอยู่กลาง แล้วก็พอดีเลย ได้อันกลาง โอ เค ปกติ ช่วงนี้ก็มีคูณ2ด้วยนะ คูณ2กันตามด่าน คูณ2ตอนลบล่างอะไรพวกเนี้ย ค่าประสบการณ์ ก็เลยช่วงนี้เงินเต็มไม้เต็มมือ โอ้ เล็งไม่ได้ครับ วิ่งเร็วเกิน ได้แค่ปล่อยเมาส์สุ่มๆ เร็วมาก ไม่ก็ตาผมล้า น่าจะตาล้ามากกว่า แต่เริ่มจากพวกนี้ก็กลับไปใช้สูตรเดิมครับ หลับหูหลับตากดแล้วกัน พักบ้าง รู้สึกเป็นเหมือนเนตรวงแหวนยังไงก็ไม่รู้ ใช้มากตาอาจจะบอดนะ โอ้โห ใจร้ายอีกแล้วอะ จุดที่เล็งก็ตรงนี้ครับ แถบเนี้ย แนวเนี้ย แต่สปีดขนาดนี้ต้องเล็งตั้งแต่เริ่มเลย ก็ยากครับ ถ้าจะเล็งตรงนี้ สายตาเราจับภาพไม่ทันหรอก โอเค พลาดไปอีกแล้ว โอเคครับ วันนี้ก็จบเรียบร้อยกับ Special Stage ครับ วันนี้วันดีก็ขอให้โชคดีกัน ไปตลอดปีตลอดวัน โอเคครับ สวัสดีครับ